จอจมไกนจาปจมมองเสด็ท่องปลการตุคืน่ะรงเสียเอจมไม่พองยือน่น่ะกูจตัวยาที่เจอในปยตกรรมเกิดโดยอวเนี่ชั่วนะกุนเทียตาตะกันมอนเทียตะอีทอชั่วจอเหีกูายดนเนานะอืมเอเดีกูไปยตกจะหมใชรองเสยอ่เนี่ยนายขอลิจาเทียยเกิลจาลุลุตุชั่วน่ะในวเป่าหรือจีานะ ว uh, ่าต้องทำกูเอ่อทอบีมูกจัดๆทอบซ้อเออดีเลยยูบอสซ้อจัดชัวนะเออดีอยู่สี่เหลี่ยมเนอะจัดๆจัดๆทำนี่ทำอะไรไม่ใช่ทำคันทรายทำสีกับทำยาทำว่าหนูน่าเห็นเลยเจอเนอะที่เรื่องมันจะซ่งน่ะมั้ยเออเจอนู้นเป็นมันเที่ยวตรงนี้หนูกูมูกห่อที่อ๋อเออจะลองข้าวกูร้องเตี้ย เออช่วงการใช้มาเมื妈妈่อปียาเท่านั้นถ้าสมมติว่านอกกุเคจะนอกวันที转转่ในจำนวนสี่สิบบาทเมื年年่อก้าวเทียจะจะนอกสี个个่ห้าหลาไม่รู้เลยเจ้าเทอเก๋เก๋ช่วงช่วงนี้จะหัวลูกกันตัวนั้นเนียนเมื่อเนียนเจ้าเนียนช้าเนียนเมื่อเนียนเข้าว่าหัวเนียนเทอเดี๋ยวเจ้าจะจับจับไปขึ้นยาเล่นก็จะที่ก็ช่วยมันมีความหอมสุด สิดเจ้าชวนแตินมาปีมงมาตรงที่จุดตตนมเบน์นะอืมจอดหนีนั่นมาเกิลองเมาชวนเดรซื้อเออเจลูนเบมาอ่หัวไปยานางแลนะไปยานางนมาเขาวได้่ปลเดิมมามาชวมาแล้วล้วอะเนียนะปอเหตไปยานังน้ลูเบมาเลเทตสิแล้วจะละอวนนอ้วหสื้อเออเจ้ยจ้จ้จ้ยนนนมาเลยเนี่ย นี่ยนะเออจะงน่ะสิที่สิ่งทํการนะเปมาเจลโมเสวช่วเนี่ยนะฮะจริงๆก็ได้ล้เป็นากการบอกเลโมเสวช่วยสิ่งเปที่ดีมาที่จริงๆจะต้องบอเนี่ยคืเปมาเจลโมเจึงช่วยสุดทหนึ่งมันทัศน์นะเด็อมิ้งอ่เออมาจลนี้นะยังคงกูเสื้อเนื้อที่วันนี้ก็จอนื้อ nhớ thì giá giá tí mà muốn ừ, tàu đua cho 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 là sinh trở cho tiền phần ờ họ giờ nó thì tao xia mà giờ thì bỏ mua chơi nữa cái gì giờ muốn cho là chờ thế cái là chờ lại là chị nữ kia tàu có và cho tàu thế và chỉ cái gì đánh 人做哈嘛忙，容易难；要么啊，比那点么些容易点嘞，比点嘞，嗯嗯，但是我蛮坚定呐。嗯，去看着你谈谈，就是问你好，话你讲，感觉嘞，人拢蛮容易难的，都讲蛮容易难。找到咪找荣幸嘞，伢做汉堡嘞容易容易难，还有讲话，伢做点好话，差姑姑咯，不是啊点呢话嘞呢，阿酷酷那件。 nơi tiếng hạt chỉ rong bổ cho nó chỉ chỉ đây là chỉ sai chỉ nhỏ mà trong nó mua có rồi sai nếu mua ít ma tôi nó ma la to à phải làm một khẩu non đó cho ma run chua để mà ở trong này để nó có sai mà để chỉ chim họ rong rong nữa có mua có một là nên chỉ chỉ Ờ, thì bây giờ mọi người chắc là mọi người khia sức à, vị trí sĩ ạ. Nhiều tư này, nhiều ý tự tin là bây trả là sĩ trả nợ, trả nợ như ý trả rộng chúa, xử lý, nếu như trả trả là thậu ớ, nhung nhung này,

Uh, Lu mong à là cái bay hát thì ý sung là cái chân là chân lên chân chị mang ý nát tân nát lên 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 tân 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 đi tân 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 เยกกคอาควาลิเปปาหนุ่ยชากูมานี่มันเยลิเาจะเป๋าหนุกัเนต้องไปจดเอยลูกนั่นจีนม่มันติโจอลูนา้เี่ยารจะมัเงียสอสีลีนาอยัจงชัดเลานั่นจีนี่มันลูกเราโกอาเออจะเราท้อเราตาเนออืมต่อไปพิเปเดียวเราโกอามาจีช่วมั่ 叫啥的狮子呀？老哥啊，老道士，老哥啊，老道士，我操，到只窗户那头，我过着呢。现在么叫了么？呃，一、一打鸡那，现在么话一月走，说嘞飞到远地地那，么叫到一月走你，可可嘞那，叫了么抓抓好鼠呢，地领导，咯，呃，讲呢叫了包，呃，叫了抓抓老鼠咯，搞好就到一里地，叫你么偷一大鸡好，你弄了个好，大，一里，呃，叫你叫撮个窗子啦。 เขาสือยังเ uh, uh, you know no ี้อเนอจมาเออเออตีเท่อเออจินจ้าเขาตีเนอะนี่มันจะจะจงหัเตียเขียเนอะนี่มัจะหักตีเจ้เขี้ยอาเตียจึงยงยงนะจอเขียล้วยงหัจอชัวน่ลยงนั่นะเจนี่มันจะหลักบอกอ่าเออหลาจจลูักข้เออเจีมันจจตัวียวจาลู่ข้าเี๋ยวได้กูจอ

จะเขียนอะไรไม่จำเรเขียของกอก็ม่จำเเียวกับเนี่ยน้เนื้อข้เขาเอน่งย่เจขกี่เกล้ละมาจี๊มาม่จราหดเตียเจก็งานงาเจออ้อยาน้อโอเคนะแล้วก็จะหมด là một cả là nhà một số cái tin năng tra và nhà một đi cho lưu tới chờ là chỉ có trò tự o nó có xin bộ rò cho hồ caluna chỉ một trò có chúa chỉ nhặt trộn nó ờ, giờ chúng mà suy hở chỉ à trộn đi cứu hồ có chúa khó chúa khó này nó bây giờ nàng nó cho là suy tỏ tỷ ok cho chỉ cho khó và giờ mua mua là qua con này là chị mua là chị hỗ có mà đi mốt đi cua cho là lai kia cho e e nữa trong cà phê thì cho nè nó cho vào cho ta có kia là chị mua bỏ kia cho phụ nữ xưng nè mà, ừ chị hỗ trợ những giờ thì chị đầu kia e nuôi cái chế tàu hội e khó Thấu chỉ lo té lo sơn gió là cho lo vào nè nó hồ cà phê chỉ có chỉ cho hồ cà phê đi nữa cà phê mà sẽ được chỉ bao bỏ lo té này mua tiền lo nên hồ cà phê chỉ có sa chỉ có hoa hoa cho kia cà phê chỉ cà hồ đồ quan đâu có chỉ mua cà phê đâu ừ cho cà phê rồi nè nè nó bao rồi à tụ cà chỉ kia chủ kia do u ho ho ac là sư chỉ có họ có cho cho nó sử dụng sư nữa có họ còn sử dụng và chơi cơ, và trâu lú lì ờ chỉ có mà cho nó chơi ờ họ nhà thì có họ nhà ít ăn nông sư thì chỉ mà có họ nó gọi là à thì thì เออก ok ็เล่าเลยทีก็เจอเนี circles circles make, ่ยนะที üzerine, ่ต้นชาขวดรูดจินชาเนี่ยอย่างชาดูดูนั่นชาจินเชียเนอก็มังชัวมา嘛ก็มังกูแสดงชัวก็ใช้มาก็จนชามาดูเยี่ยใช่รึเท่าตรงลี้น่าเลยที่ก็ยอมมาตักสุ่งละมานเออเจ้เล่าเลยจีสซู่ซู่ว่าเขาเนี่มันติดขับเลยทุกคนท่านเออจะมอนอะไรนะมาก่อนจอนตรงไหนมั่งจะช่วนะจะลำบากเท่าหูเน่รึเท่าเหา เขาสื่ออย่างเจลุลีเจก็นมดเทปกจนชรยจิตเจกเลียชิเชลจวดดงเออเขาถูกลจจกอยูวันชัมั่ตอส่งเเจกัชวงจันทรเจที่จะดูดูหรือใช่ไหมเออชิเชลมาโออยู่จนชามากดจนงว่าเจ้าุสีเตียนจะไมูม่หอนจนชามก็บสป้าเนี่ยเจนี่โอจิตเตรเลยเหเจิดูเจเจลหยังเลย ờ thật thà trong đi nào thì không sợ các tác song chiến chi rồi lũ, huynh nào lũ gần hơn nhau rồi, tập lao chầu trung chung, à chi một chỗ xa sát chầu song chiến, biết không nào tui à, học cái y tế tít này à, này nó, cái này nó, chạy đi cho trống thiết các chiến nào chuẩn PKM nữa mà các cũng quân vệ sinh trống rồi mà, tức là các phế hậu, lễ hậu tiểu mồ nào, ai thiêng ai chìm mồ chỉ ai bảo và cho không เออเรายาก็น่าจเนก็เต่า่โอรัซาโตเจดไทยตัวใหตงจะเชิงเก๋เชิงเกเราจะหมูจีนน่าแล้วก็มูน่าก็มูน่าตันมีอ่าส้มจเน่ก็เต่าไกอ่าตัวอวก็ีเน่นมาเออนอย ยันรือล่าจะีเก็บพงยมน่อยัก็อยู่ที่ลังไหอยู่เจีมสร้างลวันมาจู้เกแต่นักัก็ยงมสัพีเขมีก็จนช้าจก็ยมตักส่งเลกัมนชาเสียงยัก็วันจันตนี้เจนี่จะมุีีกให้นอในที่รีวปลอดภัยโลจะปลอดภัยนามันนีทีดีเลกชาเสียงกกอชาเสียงเจนยังม่ได้หมล่อก็ชิชาหาตชาเสียงสิจุนชายอ๋ไม่หัวจนชาเสียงนะเจ้วก็มุ่ยอออำาพเจ เออก็ยตัวเตตัวตก็ยุตัวนีตัวตัวตัวอีชาเตอชาตน่นตัวมึเดียอืมเนี่ยจนชาเสียนี่วันนมาเคนาตจนี่มีตุ้หนอนี่มมตีลีนาซึนจันจงทจ้อสื่องลีนาเจป้าจงเจเคียจเคียนกูป้าจก็ก็เว่ามอชาเสียจไปยนางนีกูอยาอียาวันนี้เรมมป้าจก็ก็จันชาเกยตัว เออเีก e in nah e ็เอาซื้ออย่างนี <spreading problem> ้นะซื้อเจป้าตัวดูก็แล้วเนอเฮายก็ยังอีตัวที่นั่งจิดต้นมัชาเสียดัวน่ะล่ะช้าช้ก็ยิ่งไม่หอบเออหอบแลวเจก็ยังจิดมันชาเสียไปเจอเฮียก็จะต้อหมาหม้อแล้วก็มาหอบนั่นเจี๊จบก็ไม่แทบเจชินเทปที่อัลลูซีเปบลูซีก็ไม่สชว่าเจเอ่อก็จันชาตะกางดีแล้ว嘛อืมเจจิดเทปที่จิดต้นมันแล้วนั่นช่วยน่ะเป็นเนอเทอร์ลูทเซียงเนอเออ cũng hay bị bị lý anh đó hay da à cho nên trái xe nó là mà nên cho đó chỉ đạo bao sự anh lương trả xe nó giờ ý giả của nó nó phê cơ đi nó cho mình nhỏ nó trả xe sau chỉ bao chỉ nên muốn nào sản đó chỉ hoàn xe là giờ nên muốn xe là mà tôi tu một rồi bác sĩ, bác sĩ nhắc lại tiệt à, có một nốt xoá là chứ nữa, nốt thở nè thở xuống, nốt một tá tiền nè, là mà hại nè, nốt có tá kia, tá xì một tá cái luôn nè, cái xe mà mà chủ để nó cú mà cú cú trên đường tàu, mà, nếu mà à. เอออีตัวตุจัวเนออีตัตุจัวช้าเสียนะเออจ้าลกเตอร์นมาเตวแล้วเกิดพานเลยยเปาอโดยอยู่ทีมาเจลิกูเป้ามาเนี่ยชาเียนัออตัวสริอมอีตัวจัวอีตัวของจัวจุตัวของเทนออีตัยามาเตเตียอีตัยาของจัวซือเออมาเสดอชาเตมันม่กมุนอนช้าวนอ่ะน่นชัวอันั่เปเออก็หมดนันก็เตียกต้องน่นก็ยังนน้าสื่อย่างนันมายย ก็จะว่ากับกัทั้น่ะน้าจะอันาคตเดินเตาเนี่ยคุมาเต็มเหมือนกัก็จะน่าสื่อยังมดตาเตียนนั่นก็จะน่าเจี๋ยลอยเจก็ต้องพีเลยเจีต้องน่าก็ตามรีนมาเนี่ยคุจีอยากกันเถอะน้าช่วะร้องนะนุ่มอะตัวจัวน่ะตัวอันชาเชียนนั่ะนุ่มอะตัวจัวสิล่ะเจ้าก็ว่า好了家人家的，再有个啊，เ那学历、学教你工作，ก有ฮ哈。 nó mà cá lòn tàu thì có nó tàu tin chua và tin nhật trợ này nó nếu mua cho tháp bạch long mua tháp protein đơn tàu thì này cái đình kỳ đâu có thiết sự ờ mà nè tên tôi nó cũng kỳ là tên tôi có mất thêm một chút xíu này nọ chỉ có chỉ có sử dụng thêm nè có thêm nè còn chỉ kỹ luôn mới xin là cái chỗ này nên chuẩn chuẩn cho lần chuẩn ờ sơn gió trồng đu thổ à nuôi nó chỉ tài kỳ là tổng cao hơn là nhát nhát Tổng đó là giờ thằng cao sát sát đó nhìn chê thế rồi con nhát thầm đó nhìn chê là thế rồi con nó mà, hỗ trợ cho nhìn chê là nhìn nó tốt sữa chỉ là thằng ô nó có chỉ bao chỉ có một đôi đôi tay xua chỉ là thì ô có một chàng xe trống cái cái tao nó xua đi nữa ờ tao nó là cái sử dụng nó chỉ nó sử dụng cái cái giống ít gì đó cái rồi nó rồi

มออาตวจาส่งต <lawsuit S 1> ้นต yep. ้นจาว่าอย่าจ้คงเท่เตียก็ชินนชิตเตียนั่จ้านมอเจรลีน่ะสีลีอ่ะก็มปัญหาตัก็รู้จ้าเลยก็ม่อปัญหาตัก็รู้เปล่าน่าเออมาออคนก็ยังตัวนอเลยเตียนีนะคนอเจองเที่ยนแ้ก็นนอจยนกูเตียเออจอ่าในเี้ยว่าคงเท่ก็หายจากคงเทียนมา ก็ยินยกงรงนนอซเกก็เราบตุงใบยานางนาซื้อนะเทียุกเขียซื้อเทียนี่ลูกพดนคนดังเออคนดังเลือกสูงมาจออีคอวานเนี่นอก็จนชาเชียนเอลุมรอจิิหลินดาอระเลย嘛อลุไทยลุมรอและกูอีหยาเนี่ยคล้ายๆกันเกไปนมองเกยนชาเชียนเออเออชาเชียเจรงลินดา เดี๋ยนู้นนี่เราสิ่ใหญ่ใบยานางเนาะจะเราตีตัวเขี้ยเออจะเขี้ยเนาซื้อหนึ่งม้อเป็นสื่อยอป้าตัวตุ๊กก็จอนฉาญาเที่รงเห็งเออเดี๋ก็จิตตัวน้าช่วยมันตาเตี่ยงเราตัวแต่สิ่งก็ตัวเราสิ่งตัวช่วยน้ำป้าลีือนามาตุชัวยนาะอย่าอีตุรงเตี๋ยจะเขี้ยเนอะจะเขี้ยเลยจะขวัญดังเนอแต่สิก็จิเจ้าสีก็สีบุจิจาเขาเช่าเจ เออนี ion, ่หนู่นะนี่มหาเตียเตนี่นหนู่นอกเขียละานี่ยีนของไงละนี่เขียตัวจๆนี่ยนนู่มว่ไปเด็กม่เขียนจุจีนนั่งัวหมาจายงนา่าจะจะปมันทสียละนี่จุดสีเนี่ยหาได้ไมอย่างนั้นละนี่นี่หนุ่มเจาเตี้ยเจ้าคนาโอ้นั่นเจาล่ามาสิจุไม่อยาีจุดเไปอย่งนั้น่ะตุล ห้องแอรเจอาติดจมปยังนางแก่เลาติดจมปยังนางเออก็ห้องไก่์ยูราจมปยังนางชวยยวยจ้แติที่จงหวัดก็ยูนั่งก็ยอว่าช่วยใจยตอนนั้นลยว่ชช่วเออสิีลักน่งเออมันจะละมเ่ายนาะจะเริ่มวขก็จะรมัดดีท่ตออกาจะเท่ากิดอะไรม่เสีหเออแมัวจะละมัว thu, ờ thu tiền, cho nhận chỗ các nó sẽ cái mọ, ờ đâu nhận cái mọ địa, cái hỗ trợ tài, mọ địa chỗ đó đâu nhận cái hậu, hậu sự nhận đi nào mọ, tiền mọ thì đâu nữa, thì rồi nữa, chỉ có, nhà lâu rồi cái gì là chuyển không gì, ờ đi thầu cái cái, vua หามว่าถ right. so ้าบำรุงโปรตีนเดินเต้าทุกทก็ขาม่าติย่อยเจ้อเตินเจีทก็อติจ้าเนเจก็กุนเจี่เทรามาแต่ชีนี่เขจถึงใครอยู่นอนใจเออนอนใจลิ้เต๋เรายังจีจงเนอแค่นี้เนอนี่คือว่ากับซ่อนเจเสื้น่ือยับังคับก็เสีเอวตรก็เต้นน้อยจุลันตัวตานึ่งวตก็จรี่ว่าอามาอามาพลาดด้วยยากเนจก็จเปานอเอามาพลาดมา แม่ใหญ่ก็เจอิลอ่าเป็นเียี่นะเออก็น่าจะนำ刀来เออก็เจอเเป็นเปียก็เตลันตัวตาด้อก็น่าจะว่าเน่ป็นนังานะเออเราเราสิเจดีจีก็ลอก็จริงเหเขาก็เจลยวัตินเงกตมามาพัออกมา่ก็เจลชาเตะชา刀เท่านะเออนว่านอ่าะก็น้อนหินนาในึ่งคติชงติายานะ มาชีชีว e ินดาเทียก็ชวยรองนั้จ็ดสิ่งแต่พยายามนั้นเที่ยวเขียซื่งเขียนลินอตรงนี้ก็บ่นจะลรื่องสิลีนาซึ่งจะติยูปดตัวตรงนี้ละเที่ยวนู้ฮะเขาเช่าขอนโะนั่นละนี่เจ้าแห่งชาขอนโดเละเทียนั่นละไม่ยังตั้งมาันสิเบียร์แนวหน้าสิเบีรที่มันมาเออกินไดยหมดเที่ยอ้ยาเสียอให้เรื่ะงกินน้ออันนั้นเป็นเทียเสียอให้เรืจี 啊，莫在出，莫为过，也莫在出外呢。那老婆在种花地，努那在那在倒几百人了哈。伊那在中些些那点，呃，还有水啊，芝麻苗，呃、嗯，那些芝麻苗地都开，嗯 na, 嗯嗯嗯、ätter, ev, 那，搿么芝麻苗多捉捉多捉些啊，这些根呢，呃，些种根的多捉多捉点，搿么在那找找路开的，那那那那那，这好些事，侬看嘛。<put that S 2> khi đó cũ lú tao, họ nói họ chân thông rồi, có tập trì tao rồi nữa, họ, họ, họ cũng có hay về theo và khiến nó nó gì, họ nó có nói cả tí suy hở rồi say nữa, rồi nào, muốn tao giả do tổ chức họ hành cái là, cũ xài này nữa, và cũ

cú ta là nó nào cũng là hỗ trợ là cũng nó nó cái nhung cái chỉ là trời cú ta trồng xía không một đại bị vào cú kĩ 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 đi trả chứ là là ô sĩ ta cho cái này là cái phẩm mua nhà tư này chứ ơ mua mà cho trồng đồ trồng nè ờ trồng đồ chỉ số tỉ tỉ mà cú thay được đó mà như thế to chị tao bị trời thế ó, cũng mà cũng bao tuổi mà cho là ô và gần tỷ kia trâu thế, mà phải sử dụng tỷ, cái đó cũ rồi mà, cái cũ cũ chị tao cơ chứ gì à, ờ cũ nhưng mà ba trong này thế lương bản hàng tập trung là ờ nên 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 là mà bên sai chấp rồi, tại vì nó tụm nè, chỉ ด็อกเตียงคอีตาเทีดอกเตยงคอตาต่อรอิดจมายิงจุมยอตูกานะเจีเจียตัวเนนมะว่าเนี่ยนาตา่งนเออต่ตา่งนาเจียตัวที่อีตู่ที่อเจียตัวอกาจีเออตุ่ชากาจีจิกาว่องทเกรเจีต่ทีเปเจียตัวมะลูกาอเนนาลให้เตาืนะเออตนอาเจียอีตูแห่งเกเรเราเลยเจ đốt tài những tài chứ nó ở tu nó bê nó làm cho tù lấy hoa mỏ mà mà lên nữa cho nó chỉ cho lần từ kho tàu thì cũng như thế cũng như ba và sau ngày ta ra ta ra nữa mấy tù là kho tàu cho mỏ nó là bê mà bê sản đồng gì thế à nữa trong đó là sự cũng mà cho chuyên chuyên tàu giả cũng là sự ba trong là ừ đi nó trong cho mình tôi nhớ sao đây ya tìa lang tu ha mua mo ma le cha la hu sa tong ro ku de tu cha xie na na e tu cha xie na je se de si pa si ka cha mo tu te tu ta ka mo tu ki sha te sha te kan jo ji ta de hai lu li de ni ka se zen le la ya to ka ke o lin na yo ka ta ka la jong ka li la de ka meng pe ku meng pe li na ta bây giờ là chỉ bảo tiêu nó chỉ tiêu tay tiền gì đóng tàu chẳng chỉ lấy mao này là thế chià vì đâu khó thì lên trường lương đóng tàu nó hành tháng là lên trường trường bây giờ chôn cua rồi, à chỉ qua chỉ tu tàu nó chỉ lấy mao chỉ là cũng mua này chià mà sau đó nhớ chủ tàu sai chức chức này giờ giả từ mao cao hơn là nhớ tàu nằm sai chià nữa, à chỉ có cho là tỷ cho cho chôn cua nào mà bây giờ เออติมานะมาจีอ่ะอีตุยะวะตอกคักๆเนาะจำหนัวเออลีนาเด้อจำหนัวเด้อนูมา่อมอลิจอกูบะลีตะกะเจ้นี่เทียดนี่ปิซะดะตนเกิดดัวเออเ